สภาพน้ำท่วม
โอ้ตอนนั้นสิป่าย
ทุ่งนา บ้านป่าผักเน่านาสะเลาะ
พี่น้อง
อันนี้คือ
น้ำตุ่ม
สภาพน้ำท่วม ครบรอบ
เยอะเข้า
ปีสองพันยี่สิบ
เนี่ยมีสันเทศนะ
น้ำก็ได้ท่วมอีก
อะไรล่ะ
คิดว่า น้ำมีท่วมแล้วปีนี้
โม
เพราะว่าออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้วแหละคิดว่าหมดฝน
ไร
สุดท้ายมาก็ยัง
โอ้รับไฟเลย
ท่วมคือเก่า
โอ้
สำหรับ นาสะเลาะป่าผักเน่านี่
รับไฟฟ้า
สามปี
โอ้ไฟดัง
สามปีซ้อนแล้ว น้ำท่วม ความเสียหาย
ไฟใช้ได้เลย รถ
ก็เรียกว่า
รับสีผ้าและหน้าซ่านและข่าวยาน
หลายพุ่นแหละ
เก่ง ถอดจับ
ความเสียหายก็หลาย
จับไฟไรดูรับไฟไร
นี่คือสภาพ น้ำท่วม
เออ
วิ่งกระเสไฟฟ้าได้
โอ้ยแต่มีกระแสเฮาอยู่ซำนี้แล้วมันดูดแล้ว
น้ำท่วม
ลอยเอ้ย
อยู่บ้านผักเน่า
โอ้ลูก คือความ ได้
เมืองวีระบุรี แขวงสะหวันนะเขต น้ำท่วม
โอ้ย
ไร่ท่วมนาท่วมโฮท่วมสวน
เออโอ้โอ้โอ้นำเฮาเด้อ
ของ
อ่าซิมซิมอยู่
พี่น้องชาว
ลำลองด้วยลำ
ผู้ไทย
ไปรถคึม
คือสภาพน้ำท่วม
เต็มจอนชอยเลยแม่ตัวเย็นแห้งมาเดแม่ เจ็บแรงนะเออ
เออ
นั่นน่ะเบาๆคนจะเอาลง ตามเธอจะเอาลงชุมนี้ก็ได้
ยังถึงแง่เลย
แง้งเลย หน้าปังนักถ่ายอยู่เราเออ
จอบใหญ่มันนี่เจอ
พอแล้วคืนนี้พ่อซ้อมแล้ว
ไม่เสียไม่เสียย่ำหลังเลย
เออกินได้
ทำเป็นเครื่องเนื้อ
นะ
โอ้หลายอ่ะ
นะ
มาสิดาเคย
กินนะ
เขาไปรถนะ
กินนะ
น่ะอยู่ก็ปุ๊บ
ตอนนี้กินเพื่อน้ำแข็ง ไปคือ
ว้า โอ้
หน้าปั้นเลย
หน้าเนี่ยเป็นไฟเฮอได้นะ อ๋อได้นั่นเลยโซ่เขาเบิ่งเลย
โอ้จับคุณปากตำติ๊กเป็นเครื่อง ยกล้อเลย อะไรครับตา <laughs> ไอ้จะรักอัดคลิปกับขาน้อยอีก
จะคือหรือว่าได้
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บรับครับรับอึ๊บ มาให้สองคนอยู่ภายผมดีน้อง
นั่นน่ะแต่มันอยู่
โย่
โอ้ย
เฮ้ยอยู่
จักที่มือไปเจ๊
เฮ้เฮ้เดินผ่าน
เอามาแต่เสลอจองบางจอง
ซื้อเอา เราเทิงเยอะเป็นควายไม่รู้อ่อนเลย
โอ้ ลึก
ซื้อเทเลอร์สละล้านหนึ่ง ล้านห้า
คือมีเปลี่ยนให้เขาเซ บ่
ฮะ
คือมีเปลี่ยนให้เขาเซ
คุณละลำหนึ่งสองสาม
ไม่ได้
จะได้หามาอีก
ไม่ได้ได้อีกด้วย เออจองอยู่บ้านก็มีแต่สามสี่ลำหนึ่งไร ผู้อยู่
ไหวพรุ่งนี้เหรอลำพันพัน
คือเราตามไป
พ่อไปเอฟนั่นเลย สองคนพายแห้งลูก
<laughs> นำเฮาลายเลยได้เลย
ย่านช่วย
เดี๋ยวคุณนั่นลำนะ
ร่างเก่งเขาแคม ไปขึ้นไปบนห่างเฮือนลงมาตะกุก ไปรถ ไปหาขึ้นเบาๆขอไป ถ้าเพิ่มกำลังซื้อๆเมื่อแล้วมาเป็นเด้อ ทุกกำลังอ่อนแอนะ เหี่ยวไม่ลำ ผู้ผู้ก็ไหวผู้จะขึ้นสบาย เฮาพ่อหกกระโดด ปึ๊กแค่บัก
ลำไปไปเลย
ไม่ได้ดอกผู้พุทธอยู่วันนี้
ฮะ
ปึ๊ก งานมันยุคผู้แข็งล่ะ
โอ้ยความ ออกกำลังกาย
แข็งแห้งได้พายหืออะไร
โอ้
ผู้เจ้าค่ายพายสองคืนซื้อกระโจน
ครัวจะมาลำ
กามเป็นสมัติสมัติไปโลดบ่ย่านจะผ่านจุดนี้มาหมดเลย เรื่องโหห้ามเด้อเด้อเด้อเจ้าจักหมด เหตุนี้
ลวกมีหกตัวมึง
ออกมาแน่ลี ตั้งตาวันชี ภูเขา
จอกมากินสดาเซนี่จะเป็นเบอร์
ถ้าไปอีกกี่จุ่มน่ะ ให้เฮาลงไป
นาว เมื่อสิคือ